คาริสาเปิดตัวแฟนหนุ่มควงกันไปดูบอลไม่แคร์สายตาใคร ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับนักแสดงนางแบบสาวชื่อดังอย่างคาริสาสปริงเกตหรือคาริสาเดอะเฟส เพราะมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอดไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดงหรือผลงานการถ่ายแบบ เรียกได้ว่าแม้จะไม่ได้เป็นผู้ชนะในรายการ The Face แต่คาริสาก็เป็นอีกคนที่ปังมากเลยล่ะ เพราะมีผลงานทางหน้าจอออกมาให้ติดตามไม่ขาด ซึ่งต้องบอกเลยว่านอกจากในจอจะปังมากแล้ว นอกจอก็ปังไม่แพ้กันค่ะ เพราะตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้วล่าสุดหัวใจของคาริสาก็กลับมาสดใสอีกครั้ง เหตุผลก็เพราะหนุ่มคู่ใจคนใหม่ที่มีนามว่าเคนนี่นี่เอง โดยล่าสุดเนื่องวันคล้ายวันเกิดของหวานใจหนุ่มเคนนี่ ทางด้านสาวคาริสาก็ไม่พลาดที่จะอวยพรวันเกิดให้กับหวานใจ ล่าสุดสาวคาริสาสปริงเกตได้โพสต์ภาพหวานเชียร์บอลกับแฟนหนุ่ม พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าใส่เสื้อญี่ปุ่นมาเชียร์บอลถึงที่ก็แบบเชิดออกจากร้านเลยนะ ตอนนี้ออกหาของกินปลอบใจเลย แม้ว่าจะมีเพื่อนคนอื่นๆอยู่ด้วย แต่ทั้งคู่บอกเลยว่าไม่แคร์จ้ายังคงหวานเวอร์ใส่กันต่อไป ท่ามกลางคอมเมนต์และแซวจากแฟนคลับมากมาย ทำเอาแฟนๆนั้นต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ